Okay, are you ready? While I'm in there, what we tell them on the chart, locking it just like that.
คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางการเงิน ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
โอเคครับก็ กราบสวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะอ้าววันนี้ก็อยู่กับผมแล้วกันเพื่อนเจสซี่ สล็อตนะครับเออใครที่เข้ามาแล้วก็กดไลค์ก็กด subscribe กดแชร์ผมด้วยแล้วกันเพื่อนๆนะวันนี้ก็อยู่ในช่วงเวลา bonus time bonus time ก็คือกลุ่มที่บอกเปอร์เซ็นต์การแตกของแต่ละเกมนะเพื่อนและก็ยังมีเพื่อนๆในกลุ่มคอยส่งเกมแตกมาให้เราดูหลากหลายเกมเลยนะใครสนใจก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกได้เลยเพื่อนโอเคหรือเปล่านะก็จะเพิ่มอัตราการแตกของแต่ละเกมให้เรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะใครที่ฝากเข้ามาสามร้อยบาทขึ้นไปนะเออ วันนี้ก็จะมาเล่นเกม Ganesha Fortune นะ Ganesha Fortune วันนี้เอาทุนมา หนึ่งพันเจ็ดร้อย วันนี้จะเริ่มมาเล่น bet โหดเลยนะขอเริ่มที่ bet สิบนะเพื่อนขอสักสามสิบหมุนแล้วก็เปิดเทอร์โบไปนะอย่าไปวน โอ้ยเหี้ยคัมมิ่งไม่มาช่องแรกวะเมื่อกี้ ถ้าผมพูดคำหยาบเยอะไปหรือว่าพูดไม่เข้าหูใครหรือพูดผิดไปทางไหนก็ขอโทษทุกคนด้วยแล้วกันนะ สวยงามบังสามร้อยหกสิบสองบาทเออดอกนี้แหละเป็นไงอะ เป็นไงอะ ได้เรื่องไหมล่ะ ได้เรื่องไหมล่ะ สี่ร้อยเจ็ดบาทเป็นไงได้เรื่องไหมล่ะบันบ้าอ๋อ โอ้ยแล้วดอกนี้มาหนึ่งพันหก ร้อยบาทเพื่อนโอ้โห เป็นไงเป็นไงเป็นกันล่ะครับน้องๆวันนี้เออ โอ้โห สุดยอดไปเลยครับพี่เว้สุดยอดไปเลยครับน้องๆโอ้โหสองพันหกสิบเก้าบาทโอ้กูจะบ้าตายโอ้ยแม่ตายไม่ไหวแล้วอ่ะ โอ้โหแล้วกำไรมาสามพันเก้าร้อยกว่าบาทแล้วเพื่อนเป็นไงต่อ ยังไงโอ้โหมากูเพิ่ม bet เลยกูเริ่มคึกแล้วกูเริ่มคึกแล้วถ้าเกิดแตกไงกูก็เริ่มคึกแล้วดิครับมาขอสักสามสิบหมุนเหมือนเดิมนะเปิดระบบเหมือนเดิมนะเออวันนี้ก็อยู่มันก็มันขึ้นอยู่ในช่วงเวลาบนไทม์ด้วยแหละมันถึงแตกอย่างนี้นะวันนี้ผมก็กะจะแตกแสนละกันนะเพื่อนวันนี้นะกะกะจะแตกแสนละเออนะดอกนี้มาโอ้โหหนึ่งร้อยแปดสิบบาทและการนิชามาต่ออีกสามสิบบาทครับพี่น้องดอกนี้ได้มาเท่าไหร่เบ็ดยี่สิบ สี่ร้อยหกสิบสี่บาท แล้วทำไมมันหยุดล่ะเบิร์นเกมบั๊กหรือเปล่าเฮ้ย มาขอสักสิบหมุนสองรอบ สิบหมุนสองรอบไปเลยนะครับเพื่อนๆอ๋อ มาในดอกนี้โอ้โห กัญนิชามาแล้วครับพี่น้อง กัญนิชามาแล้วกัญชาหรือเปล่า กัญนิชากัญชาครับพี่พี่ โอ้ ย โอ้โหหนึ่งพันหนึ่งร้อย สามสิบจวดบาทนะ เป็นสามสิบขอสักสามสิบหมุนไปเพื่อนนะขอสักสามสิบหมุนไปว่ะเฮ้ย มาหน่อยมาหน่อยยังไงยังไงดอกนี้ ยังไงดอกนี้โอ้โห มาต่อเรื่อยๆครับเพื่อนๆโอ้และดอกนี้กันนิชามาแล้วจ้า และบังมาต่อเจ็ดร้อยยี่สิบบาทเป็นไงอะ ปังบนิโยเลยเพื่อนปังไม่ไหวเลยนะเออ ตึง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 ได้มาเท่าไหร่ดอกนี้หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปดบาทครับพี่น้องโอ้โหสุดยอดไปเลยครับเพ่ๆเออมาต่อมาต่อหรือเปล่าดอกนี้สามสิบบาทแล้วยังไงต่อเออฮึมฮึมก็มาเก้าสิบบาทหรือดอกนี้ไงเออฟรีจะเข้าหรือเปล่า ฟรีจะเข้าหรือเปล่าเข้ามาดิโอ้โหไม่เข้าหรอ เดี๋ยวกูซื้อฟรีนะกูซื้อฟรี bet ร้อยเลยนะวันนี้เออเดี๋ยวรอดูก่อน กูซื้อฟรี bet ร้อยแน่เพื่อนเข้าก็เข้าเหอะ สวยงาม เจ็ดร้อยสามสิบสามบาทเพื่อนเอ้ย ก็น้องๆหนูๆคนไหนที่ชมคลิปผมอยู่นะก็กดไลค์กด subscribe หน่อยหรือเพื่อนพี่ๆนะก็กดไลค์กด subscribe หน่อยนะเออ หรือน้องๆหนูๆคนไหนที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีก็ควรได้รับคำแนะนำนะก็ดูเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นนะไม่แนะนำไม่เล่นหรือทำตามไปเด็ดขาดนะน้องๆเออ และดอกนี้ได้มาหกร้อยหกสิบบวกนะเออกำไรตอนนี้มา เจ็ดพัน กว่าบาทแล้วเอาทุนเอาทุนมา หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะเพื่อนเออ อย่าไปวนอย่าไปหวั่นอะไรกันเนอะโอเคหรือเปล่านะเออ ก็ ยังไงดีเพื่อน ยังไงดี ยังไงดีครับกำไรตอนนี้มา เจ็ดพัน กว่าบาทแล้วซื้อฟรี bet ร้อยเลยดีป่ะ ฮะซื้อฟรี bet ร้อยเลยดีกว่าเพื่อนฮะ ซื้อฟรี bet ร้อยเลยดีกว่า เจ็ดพันห้าร้อย วัดไปเลย จะหมดก็หมดจะดูดก็ดูดไปเลยนะเออไม่ได้หวั่นอะไรอยู่แล้วนะเออเพื่อนๆผมได้ข่าวมาว่า pg มีเกมใหม่เข้ามาว่ะเออนะเดี๋ยวถ้าเกิดผมหาเทคนิคหรือสูตรดีๆได้เดี๋ยวผมจะลงคลิปไปดูนะเพื่อนโอเคติดตามกันไว้เลยนะเออ โอ้ยดอกนี้เป็นไงเพื่อนโอ้โหกำไร กำไรแล้วครับพี่น้องโอ้โหเป็นไงวัดดอกเดียวเป็นไงแม่งมาเลยว่ะเฮ้ย แม่งมาเลยว่ะเพื่อนๆเออคือแบบว่าปังไม่หวุยเลยโอ้โหซื้อฟรี ซื้อฟรี bet ร้อยคูณหนึ่งร้อย กว่าบาทคูณหนึ่งร้อยกว่าบาทคูณหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าบาทโอ้โหเพื่อนดอกนี้ได้มาเจ็ดหมื่นสองพันหกร้อยกว่าบาท โหสุดยอดดอกสุดท้ายแม่งแตกด้วยว่ะเพื่อนเออกำไรล้วนๆเลยวันนี้เออบวก ขอลองไปสี่ร้อย สักห้าสิบสักสามสิบหมุนไปเพื่อนนะสักสามสิบหมุนไปอย่าไปวน มาขอปิดเทอร์โบหน่อยละกันนะ มาต่อเรื่อยๆดีหนึ่งพันหกร้อยกว่าบาทแล้วยังไงต่อคอมมินมาลูกสวยงามคอมมินช่องสองไปลูกสวยงามมันต้องอย่างเงี้ย สุดยอดไปเลยครับพี่น้องเออเป็นไงสุดยอดไปเลยกำไรตอนนี้มาหนึ่งเจ็ดหมื่นกว่าบาทนะเพื่อนเอาทุนมาแค่หนึ่งพันเจ็ดร้อยกว่าบาทนะเอ๊ะ ก็เพื่อนๆคนไหนที่ ชมคลิปผมอยู่ก็กดไลค์ก็กด subscribe หน่อยนะเออหรือใครที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไรหรือ พี่ๆอยากดูเกมอะไรก็ ขอคอมเมนต์ขอเข้ามาได้นะเพื่อนเออ คอมเมนต์ขอเข้ามาได้นะก็เดี๋ยวจะเล่นตามไม่เล่นดอกฟิก ไม่เข้าครับพี่น้องโอ้โหสุดยอดไปเลยนะ เออได้กำไรมาหกหมื่นกว่าบาทแล้วเฮ้ยแล้วมันลดหรือเปล่า แล้วมันเดินหรือเปล่าเพื่อนแล้วมันดูดหรือเปล่าเฮ้ยโหลวันนี้ bet สี่ร้อยแม่งไม่ work ว่ะ ซื้อ เพื่อนเอาไงดีวะ จบคลิปเลยดีกว่ามั้งเพื่อนเพราะมันเริ่มดูดแล้วนะเพื่อนเออก็ได้กำไรมาเมื่อกี้เจ็ดหมื่นนะเข้าฟรีเจ็ดหมื่นกว่าตอนนี้เหลือหกหมื่นสองพันกว่าบาทแล้วผมว่ามันเริ่มดูดแล้วแหละมันน่าจะหมดในช่วงเวลา bonus time ได้แล้วเพื่อนนะ เออวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนละกันเพื่อนนะก็สวัสดีทุกคนด้วยนะก็อย่าลืมลิงก์ใต้คอมเมนต์ละกันนะถ้าเกิดใครอยากรู้เปอร์เซ็นต์การแตกแล้วก็เวลานั้นเพื่อนเออใคร แล้วก็ยังมีในการพูดคุยกันในกลุ่มด้วยนะว่าเกมไหนแตกเกมไหนมาดีนะเพื่อนแล้วก็ยังมีเพื่อนในกลุ่มคอยแชร์เกมแตกมาให้เราดูหลากหลายเกมนะเวลาที่เวลา bonus time แตกเนี่ยเอ้ยเวลาเวลา bonus time หมดก็ยังมีเพื่อนๆในกลุ่ม คอย แชร์เกมแตกมาให้เราดูหลากหลายเกมเลยเพื่อนนะวันนี้ก็ อย่าลืมลิงก์ใต้คอมเมนต์ละกันเพื่อนนะกลุ่ม bonus time นะเพื่อนก็ขอตัวลาไปก่อนละกันก็สวัสดีเพื่อนด้วยนะโอ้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  เจซี่ตลอดเพื่อนเออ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 